กองอาสารักษาดินแดนจะตั้งขึ้นโดยพระราชบัญญัติกองอาสารักษาดินแดน พอศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เป็นองค์การขึ้นอยู่ในกระทรวงมหาดไทย มีฐานะเป็นนิติบุคคล ตามมาตราสี่หมวดหนึ่งเป็นองค์การของรัฐ เช่นเดียวกับองค์การอื่นๆของรัฐที่จะตั้งขึ้นตามกฎหมาย เป็นหน่วยงานที่มีลักษณะเสมือนกองทัพต่างๆเกิดขึ้นโดยความร่วมมือของกระทรวงมหาดไทย และกระทรวงกลาโหม ซึ่งจะมีกรรมการคณะหนึ่งจำนวนไม่น้อยกว่า สิบ คน และไม่เกิน ยี่สิบ คน เรียกว่าคณะกรรมการกลางกองอาสารักษาดินแดนประกอบด้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธาน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เป็นรองประธานโดยตำแหน่ง ส่วนกรรมการอื่น เลขาธิการ และรองเลขาธิการนั้น ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นผู้แต่งตั้ง และถอดถอนโดยอนุมัติคณะรัฐมนตรี ตามมาตรา หก ทั้งนี้ กระทรวงมหาดไทย ได้มอบหมายให้กรมการปกครอง เป็นหน่วยงานขับเคลื่อนกิจการกองอาสารักษาดินแดน โดยมีสำนักอำนวยการกองอาสารักษาดินแดน สังกัดกรมการปกครองทำหน้าที่เป็นฝ่ายอำนวยการในภารกิจที่เกี่ยวข้องกับกิจการกองอาสารักษาดินแดน และนอกจากนี้ยังมีหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน กองทัพบก ทำหน้าที่เป็นฝ่ายอำนวยการฝ่ายทหาร โดยกองอาสารักษาดินแดนนั้น จะมีลักษณะโครงสร้างเป็นกองกำลังกึ่งทหาร มีลำดับการบังคับบัญชาคล้ายกับกองทัพ ทำหน้าที่รักษาความสงบร่วมกับพนักงานฝ่ายปกครอง หรือตำรวจ ปราบปรามผู้กระทำผิดกฎหมาย การเทิดทูน และพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ รวมถึงรักษาความปลอดภัยในสถานที่สำคัญ และการคมนาคม และเป็นกองกำลังส่วนหนึ่งไว้สำรองที่พร้อมจะเพิ่มเติม และสนับสนุนกำลังทหารได้เมื่อมีการร้องขอทั้งในยามปกติ และยามศึกสงคราม และตามพระราชบัญญัติกองอาสารักษาดินแดน พอศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด หมวด เจ็ด มาตรา ยี่สิบเก้า ได้บัญญัติไว้ว่าเจ้าหน้าที่ หรือสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนในระหว่างทำการตามหน้าที่ ให้ถือว่าเป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมายลักษณะอาญา หลักเกณฑ์ และขั้นตอนการรับสมัครสมาชิกอาสารักษาดินแดน หลักเกณฑ์ และคุณสมบัติ หนึ่ง ต้องมีภูมิลำเนา หรือถิ่นที่อยู่ในท้องที่ที่เข้าเป็นสมาชิก สอง มีสัญชาติไทย สาม มีอายุตั้งแต่ สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป แต่ไม่เกิน หกสิบ ปีบริบูรณ์ สี่ ต้องมีร่างกายสมบูรณ์ และสมควรแก่การเป็นสมาชิกอาสารักษาดินแดน ห้า ไม่เป็นคนไร้ความสามารถ หรือเสมือนไร้ความสามารถ หก ไม่เป็นพระภิกษุ สามเณร หรือนักบวชแห่งศาสนาใด เจ็ด ไม่เป็นสมาชิกกองอาสากาชาด แปด ไม่เป็นทหาร หรือตำรวจประจำการตามกฎหมายว่าด้วยการรับราชการทหาร เก้า ไม่เป็นผู้มีพฤติการอันเป็นที่รังเกียจ เช่น เป็นคนเสเพลอันธพาล หรือเป็นผู้ติดยาเสพติดให้โทษ หรือเป็นผู้มีสันดานเป็นผู้ร้าย เป็นต้น กรอกใบสมัครที่ที่ว่าการอำเภอฝ่ายความมั่นคง หลักฐานเอกสารที่ต้องใช้ มีดังนี้ หนึ่ง รูปถ่าย หนึ่ง นิ้ว หนึ่ง รูป สอง สำเนาวุฒิการศึกษา สาม สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาบัตรประชาชน สี่ สำเนาผ่านการเกณฑ์ทหาร ห้า ใบรับรองแพทย์ ต้องไม่เกิน สามสิบ วัน หก ผลการตรวจปัสสาวะเพื่อหาสารเสพติดจากโรงพยาบาล เจ็ด ผลการตรวจ ดี เอ็น เอ แปด ผลการตรวจประวัติอาชญากรรม เก้า ผลการตรวจปัสสาวะเพื่อหาสารเสพติด พืชกระท่อม ติดต่อ หรือประสานการปฏิบัติกับปลัดอำเภองานป้องกันแต่ละอำเภอ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่อง เอ็ม นารี ด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับ